คราวนี้คุณผู้ชมค่ะเราไปดูต้นไม้ที่หายากแล้วก็มีหนึ่งเดียวในโลกหน่อยนะคะชื่อว่าต้นเทียนสิรินธรเป็นต้นไม้ที่พบที่จังหวัดกระบี่และสุราษฎร์ธานีข่าวดีก็คือว่าทางมหาวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีได้เพาะเนื้อเยื่อสำเร็จแล้วค่ะ
ครับ
อืม
ต้นเทียนสิรินธรนี่ถือว่าเป็นต้นไม้หายากนะคะเราก็นั่งเรือเข้าไปไปชมกันใกล้ๆต้นไม้ต้นนี้นะคะถูกค้นพบในปี สองพันเก้า โดยดร.ปราโมทไตรบุญและดร.ปิยะเกษตรสุขสถานก่อนที่จะได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่าคือต้นเทียนสิรินธรหรือชมพูสิริน
ค่ะ
คือชื่อเนี่ยเป็นไปตามลักษณะของดอกไม้ที่สวยงาม
ครับ
เป็นพืชถิ่นเดียวของไทยที่พบทางภาคใต้ในจังหวัดกระบี่และสุราษฎร์ธานีมันจะขึ้นตามผาที่เป็นหินปูนในระดับความสูง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนี่แหละค่ะ
อืม
ชมความสวยงามกันแบบใกล้ชิดอย่างนี้เลยโดยหลังจากนี้นะคะจะมีการนำคืนถิ่นค่ะแต่คงคืนในปริมาณไม่มากเพื่อไม่ให้กระทบต่อระบบนิเวศแต่ว่าจะทำร่วมกับชุมชนโดยการนำพันธุ์ที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสำเร็จเนี่ยไปขยายพันธุ์ในชุมชน
ครับ
ให้ชุมชนได้เพาะเลี้ยงแล้วก็ปลูกเป็นของฝากเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวในพื้นที่นี้ต่อไป
อืม
นะน่าภาคภูมิใจจริงๆนะคะสำหรับพืชพันธุ์การเกษตรของเมืองไทยแล้วก็การคิดค้นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้อย่างสำเร็จ
อืม
อืม ก็น่าชื่นชมด้วยนะคะคุณผู้ชม